สวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับวันนี้ก็มาติดตั้งที่จังหวัดจันทบุรีหาด
แหลมจะเด็ด
แหลมเจเด็ดนะครับแหลมเจเด็ด เป็นลูกค้าของช่างตั้มสามคันแล้วนะครับคันที่4ก็จะจองต่อแล้วนะครับก็คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะชอบถามว่าช่างราคาเท่าไหร่นะครับก็ราคาอยู่ที่ 15,000 นะครับไม่รวมส่งไม่รวมติดตั้งนะครับตัวนี้จะเป็นพ่วงข้างบรรทุกโดยสารไม่ใช่ VIP นะบรรทุกโดยสาร และขายของนะครับ จะเป็นเปิดด้านหน้า ไม่ใช่เปิดด้านหลังนะครับ ก็จะมียื่นหน้าเก็บสัมภาระ ในส่วนนี้นะครับค่อนข้างที่จะกว้างมากสามารถวางถังน้ำแข็งได้60 ลิตร นะครับก็โลโก้ของช่างตั้มก็จะเป็นผีเสื้อด้านหน้านะครับ ผีเสื้อด้านหน้า3ตัวหล่อๆเลยนะครับก็จะมีเบาะ นั่งเอาไว้โดยสารนะครับตัวนี้นะครับก็เดี๋ยว จะ ประกอบ ขายของถาดขายของให้ดูว่า คันนี้ขายของได้จริงไหมนะครับ ถาดตัวนี้นะครับผมถาดตัวนี้ ความกว้างของเขานะครับ104 คูณ 95นะครับค่อนข้างที่จะกว้างมากนะครับก็ไม่ยากเลยการติดตั้ง ปั๊บเนี่ยฮะ เขาก็จะมีสลักให้ ตรงนี้นะครับสลักให้ซ้ายขวานะครับใส่ให้ตรงสลัก ยกมาสวมปุ๊บเนี่ยฮะขายของได้แล้ว นะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับบางทีลูกค้า อยากได้ถาดด้านข้างนะครับเอาไว้วาง ของที่จะขาย นะครับถามว่าตรงนี้เอาไว้ตรงไหนแล้วครับช่างก็จะทำให้ดูนะครับเสร็จปุ๊บวางเข้าไป สวม ปุ๊บ นะครับเอาเดี๋ยวแป๊บนึง ก็จะเป็นมีน็อตล็อกให้นะครับน็อตล็อกให้เป็นน็อตหางปลาให้ด้วยหรือว่าจะไม่หางปลาก็ได้นะครับ ตรงนี้ลูกค้าขอมาให้ขอเป็นหางปลาขันง่ายหน่อยเนาะ ก็ทำให้นะครับ ในกรณีนี้นะครับเนี่ยฮะก็เสร็จปุ๊บก็ล็อกน็อตตรงนี้เลยนะครับ ในกรณีหน้าฝนนะครับถามว่าถ้า สินค้าที่เราวางตรงนี้เปียกฝนไหมเปียกแน่นอนครับอ่ะมีต่อ นี่ฮะ กันศาสตร์เห็นไหมฮะ มีให้อีก ปึ๊บ กันสาดก็มีให้นะครับกันสาดก็มีให้ ประมาณนี้นะครับก็เนี่ยฮะ ความกว้างตัวนี้อยู่ที่90นะครับ90สามารถยืนได้ 2-3 คนสบายเลยนะครับและวิธีเก็บยังไงอะช่าง หมุนสิครับ ดูนะ หมุนครับหมุน หมุนครับหมุน ดันเข้าไป ปึ๊บ ง่ายนะครับเด็กๆก็ทำได้เห็นไหมฮะ หมุนเข้าไปล็อกเข้าไป ล็อกเข้าไป เรียบร้อย ถามว่าช่างถาดตรงกลางรับน้ำหนักได้แค่ไหนนะครับผมต้องขออนุญาตเจ้าของรถแล้วนะ ในตัวนี้นะครับ ช่างหนักอยู่ที่65กิโล นะครับนั่งให้สบายนะ65กิโลอึ๊บ ลงละ อึ๊บประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับกดกระดิ่งให้ช่างตั้มด้วยนะครับ ทุกช่องทางที่ลูกค้าจะติดตามผลงานช่างตั้มได้นะครับ Facebook Instagram TikTok นะครับ และ YouTube นะครับ ทาง Google ก็มีนะครับ search หาได้เลยพิมพ์คำว่าพ่วงข้างช่างตั้มเป็นภาษาไทยนะครับหาง่าย นะครับติดต่อได้ง่ายนะครับ ลืมอีกจุดหนึ่ง ขายของเสร็จฉันจะกลับบ้านทำไงถาดนี่เกะกะสิครับ ของมา วางตรงนี้เหรอ ไม่ได้ ไม่สวย วางยังไงอ่ะ อย่างนี้สิของช่างตั้มมันต้องมีแตกต่างกับเขามั่งนี่เห็นไหมฮะ ปึ๊บนี่ ล็อกเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหม เก็บได้ด้วย นั่งถาดบน นั่งข้างบนก็ได้ตัวนี้เป็นที่พิงหลังก็ได้ด้วยนะครับไม่ต้องอะไรให้มันมากมายเลยนะครับง่ายประกอบง่ายนะครับโอเค ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย